สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ทั้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะคะ วันนี้ จะมีแนวทางเอามาฝาก เอฟ ซี นะคะ เช่นเดิมสำหรับ เอฟ ซี นะ ท่านไหนที่อยากได้มะขามกวนนะคะ ใกล้จะวันแม่แล้วนะคะ หาของฝากไปให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคนเฒ่าคนแก่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หาไม่ได้นึกถึงใครไม่ได้ให้ทักมาหาจ๋านะคะ ทักมาหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง อ่าก็ จะตอนนี้นะคะจะมีมะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านแล้วก็จะมีมะขามสุกแกะเปลือกสีทองนะคะรับเยอะนะคะมีมีเขาเรียกอะไรนะญาติผู้ใหญ่เยอะนะคะรับเยอะก็ส่วนลดเยอะถูกนะถูกลงเยอะมากนะคะ เอฟ ซี ที่อยากได้ให้โทรมาได้เลยนะคะหาของไปฝากนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะแนะนำนะคะเป็นมะขามกวนเอาไปไว้ให้ท่านกินกับข้าวนะคะอร่อยมากนะคะเชื่อได้เลยเนาะ ก็ ในคลิปนี้นะคะ เลขที่จ๋าเอามาฝาก เอฟ ซี นะจะเป็นเลขออกจากซองวงในนะคะ อ่ะเลขนี้ออกจากซองมานะคะจะเป็นแปดหนึ่งเก้ากับสี่ศูนย์ แปดหนึ่งเก้ากับสี่ศูนย์นะคะสำหรับงวดนี้นะลองเอาไปเสี่ยงโชคกันดูนะคะออกมาจากซองนะเพราะว่าเขาก็แจ้งไว้นะคะว่าจริงแท้แน่นอนอ่ะก็ต้องรอดูนะคะต่อมา เลขหลักกิโลเฮียนเลขศาลตาจันนะคะก็มาดู เพราะว่าอะไรนะคะค่อนข้างนะเลขค่อนข้างที่จะเยอะในแต่ละงวดนะคะอย่างคลิปก่อนอ่ะจ๋าก็ฟันเลขหลักกิโลอ่าจะเป็นเลขที่ยังคงไม่ออกนะให้ย้อนกลับไปดูนะคะแต่ว่าในคลิปนี้ที่เอาเลขหลักกิโลมาให้ดูนะคะ ก็คือจะเป็นเลขบนอ่าศาลอ่ะอ่านะคะ เอฟ ซี บางท่านอาจจะเห็นกับไม่เห็นนะก็คือจะเป็นอันนี้จะเป็นเลขศาลเก่านะคะจะเป็นเลขที่บนตัวศาลเหมือนกับบ้านเรามีบ้านเลขที่อ่ะอ่านะคะจะเป็น สามห้าทับเจ็ดห้า อ่ะ สามห้าทับเจ็ดห้า ถ้าสมมุติเราจับเราตัดนะคะจับก็จะเป็นเหมือนที่จ๋าจับให้นะคะในงวดก่อนนะก็จะเป็นสามห้าเจ็ดนะ ห้าเจ็ดห้า สามห้าห้านะสองตัวก็จะเป็นสามห้ากับเจ็ดห้าอันนี้แจ้งไว้หรือว่าเบิ้ลห้าห้า เลขนะคะเลขในบนศาลใหม่นะคะศาลใหม่ที่ตั้งแล้วก็ทำพิธีอะไรเสร็จไปเมื่อไม่นานนี้นะคะจะเป็นหนึ่งแปดนะคะจะเป็นหนึ่งแปดอันนี้ดูดีๆนะคะพิจารณาดีๆเลยนะคะเลขนะมาเยอะหน่อยนะคะเลขที่มาเนี่ยจะเยอะหน่อยดังนั้นให้ เอฟ ซี นะดูดีๆพิจารณาดีๆแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ จับดีๆอ่ะเหมือนที่จ๋าจ๋าจับให้นั่นแหละนะคะแต่ถ้า จ๋าจับผิดก็ต้องขออภัยถ้าจ๋าจับถูกก็ดีใจกับทุกท่านที่ถูกนะคะ อ่ะต่อมาชุดนี้นะคะชุดสมหวังนะขอให้ถูกหวยสมหวังทุกท่านนะคะทุกประการสำหรับงวดวันที่สิบหกมิถุนาให้มางวดละสามชุดสามหางนะ อ่าสิบหกมิถุนาผ่านมานะแปดสองเจ็ดเข้าเต็มเต็มงวดหนึ่งกรกฎาคมงวดที่ผ่านมานะคะหกศูนย์ห้าเข้าเต็มเต็มสำหรับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะ ให้มาสามหางจะเป็นแปดหนึ่งสอง แปดสามศูนย์นะคะแล้วก็สี่หนึ่งสาม แคปไว้นะแคปไว้นะคะไว้เสี่ยงโชคกัน อย่าลืมนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากได้มะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านหรือว่านะคะเป็นมะขามสุกแกะเปลือกสีทองนะให้ add ไลน์หรือโทรมานะคะโทรมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สองวันแม่นี้หาของฝากนะคะ หาของฝากไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหา อะไรไม่ได้นึกอะไรไม่ออกนะทักมาหาจ๋านะคะเดี๋ยวจ๋าจัดให้นะอยากได้เป็นกระปุกสวยงามหรือจะกระปุกแบบไหนนะคะแจ้งได้เลยนะคะจะแพ็คเป็นสั่งหนึ่งกิโลแต่ให้แพ็คครึ่งกิโลก็ได้นะคะอันนี้นะคะรับห้ากิโลส่วนลดเยอะของแถมนะคะแถมปุกเล็กสองกระปุกนะคะสำหรับห้ากิโลนะคะสิบกิโล สิบกิโลนะคะสิบกิโลนะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะรับ ปุกเล็กสามกระปุกเป็นเกือบหนึ่งกิโลเลยนะคะปุกเล็กอ่ะกระปุกเล็กนะสามขีดนะคะเกือบหนึ่งกิโลเลยนะคะโอเคนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากได้นะคะสินค้าตัวไหนก็ให้ทักมาหรือ add ไลน์มาได้เลยนะคะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ